จับปอาที่หน่เลอใช่เหรอกระดอุออมา้อเออเตี้จะนี่หาเพ่ก่อบก็พื่อนดิจูเนา้ยไอนตัวั้นที่หมวจีมเโมเอาสีำโอ้ยตัดใหญ่เกินเลียคนอะไอนเหนบุญอีบุญตะก้ออะไรั่เลยคนนอสัตวนจะต้อยั

ไอ้ี่ังบุ้งเขแล้วแล้วอยลอโจ้ไข้ไงจะ